โอ้เสียงอะไรน่ะ ไก่ขันเหรอ สงสัยเช้าแล้วไปบุกไปปลุกพี่ดีกว่า พี่พี่พี่ตื่นได้แล้วพี่ พี่ขาตื่นได้แล้วค่ะ โอ้โหเช้าแล้วเหรอจ้าลูกเอ้ยเช้าแล้วเหรอจ้าน้อง เอ้ยใช่ค่ะเมื่อกี้พี่เป็นแม่หนูเหรอ โอ้พี่ลืมไปเมื่อคืนเล่นเป็นแม่ลูกกันใช่ไหม เออ ไปไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนเนาะ ไป ไปอาบน้ำแปรงฟันกันอืมไปไปไป กลับมาแล้วอ่ะไปอาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้วไป พี่ขอไปแอบเล่น มือถือก่อนนะ ได้ค่ะ มือถือพี่อยู่ไหนเหรอ เออไม่รู้เหมือนกันน่ะ พี่ทำมันไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วพี่บอกว่าพี่ต้องอยากไปเล่นมือถือมันอยู่ไหนล่ะ เออ ไม่บอก <laughs> ก็ได้ เล่นของหนูไปก่อนสิ อ๋อก็ได้ค่ะ โอ้ยเบื่อจัง ขึ้นห้องลับของพี่สิ <laughs> เออแอบแอบแอบ พี่ไปทำอะไรข้างบนเหรอ เออพี่ไปจับดูดาวจ้ะ <laughs> โอ้ย พี่คะหนูเบื่อจังเลยอ่ะ ฮะเบื่อเหรอ ไป ทำอย่างอื่นกันไหม ทำอะไรเหรอคะไม่มีอะไรทำนี่เนาะ ไปเล่นของเล่นสิ ของเล่นหนูน้อยเกินไปค่ะทำยังไงกันดีล่ะ แล้วนั้นพี่ไปซื้อใหม่ได้ไหมคะ เออไม่ได้จ้ะ พอดี พี่ต้องดูแลโคโค โคเก้น่ะ แต่หนูอยากได้อะค่ะ นะคะเนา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 ะ ได้สิน่ารักจังมันก็ได้ <gasps> จริงเหรอคะ เย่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 ชัยโยพี่จะซื้อของเล่นให้ <laughs> แล้วไปซื้อที่ไหนล่ะคะ ไปซื้อที่ร้านของเล่นนะ โอเคค่ะ พาโคเก้ไปได้ไหม เฮ้อพี่กลัวว่าที่นั่นจะพาโคเก้ไปไม่ได้นั้น อ่ะไปกันสองคนไป อุ้มหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะไป สาม สอง โอเค ไปกันนะ ไปกัน ไปกันเลยไปกันเลย ถึงแล้ว ไป เออ พี่ควรจะเดินไปก่อนไหมอ๋อใช่พี่ลืมไปแต่พร้อมกันนั่นแหละโอ้ ว้าว โห ฮะ ว้าว ของเล่นเต็มเลย ฮู้ <laughs> เป็นไงล่ะ ชอบมากเลยค่ะ โอ้ มีของเล่นทุกอย่างที่หนูอยากได้หมดเลยมั้งเนี่ย เยอะมาก โอ้ ว้าว <laughs> เป็นไงล่ะชอบใช่ไหม ใช่ ว้าวก็ของเยอะจริงเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ ว้าว <laughs> แล้วพี่จะทำหน้านั้นทำไมอ่ะ <laughs> ว้าว ว้าวหนูอยากได้หมดเลยพี่ซื้อให้หนูหมดเลยได้ไหม ไม่ได้จ้ะเพราะว่าต้องซื้อของได้อย่างเดียวทำไมล่ะ ก็ก็เพราะว่าแม่ให้ ตังค์น้อย ให้ซื้อแค่หนึ่งอันหนึ่งอย่าง อ๋อ อ๋อก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอันไม่ชอบหนูก็ไม่ซื้อนะ ซื้อได้ซื้อได้แค่อย่างเดียวไม่ได้ให้ไม่ให้ซื้อเลยซื้อได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น เลือกอันที่ชอบอะ แต่ แต่ก่อนที่พี่นิชาจะซื้อให้น้องต้องเป็นเด็กดีกับพี่ก่อนนะแล้วก็ไม่ทะเลาะกับพี่ไม่เป็นเด็กดื้อเด็กซนนะ ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะใช่เยอะฮู้ฮู้ เลือกไปเลย พี่จะอยู่ตรงนี้ ของที่ลดราคาก็ซื้อได้นะแต่ว่าได้หนึ่งอย่าง รู้แล้วค่ะฮู้ฮู้ ของเต็มเลย อันที่ยังไม่มีมีอันไหนบ้างนะ ฮู้เฮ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 ้ ฮู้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 เลือกไหนนะอันไหนเลือกไปเลย ฮู้ฮู้ว้าว อู้ตัวนี้ก็น่ารัก หมาน้อยตัวต้นไม้ก็น่ารัก อู้เสือก็น่ารักด้วยตุ๊กตาตัวเสือ โหตุ๊กตา เหมือนกระต่ายที่อยู่ในน้ำได้อะ มีสลาม มีกีตาร์ อู้ ว้าว อู้ ว้าว อู้มีของเล่นอันนี้อีกด้วยไปเกม ว้าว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  ซื้อของอันไหนก็ได้นะ รู้ตั้งนานแล้วค่ะ ฮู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  ว้าวตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ตัวนี้พี่คะหนูอยากได้ตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้นะ ใช่ค่ะ แน่ใจนะไม่เปลี่ยนแล้วนะ ห้ามซื้อห้ามซื้อเกินหนึ่งอันนะ ได้ค่ะอันนี้ชัวร์ค่ะชัวร์นะ ชัวร์ค่ะ นั้นเอานี้จริงๆเนาะไป อ๋อแต่หนูขอดูก่อนได้ไหมคะ ก็ได้ ไวๆก่อนก็นะ ก็ นักกันนะ เดี๋ยวแม่มาว่าเรา โอเคค่ะ พอโดนว่านะพี่ก็โดนว่าแทนหรอก <laughs> มันไหนดีนะหนอนก็น่ารักนะ โอ้ตัวหนูน้อยก็น่ารัก มีของพวกนี้ด้วย เออแล้วก็ มีสลามสลาม ฮ่า ว้าวโอ้ยมีตุ๊กตาหมูน้อยตัวเล็กๆด้วย เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ ไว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  ค่ะค่ะค่ะหนูเลือกไม่ถูกแล้วโอ้ของเยอะเกินไปจนจนทนไม่ไหวแล้วอยากซื้อหมดเลย หนึ่งอย่างไงก็รู้แล้วค่ะแต่รู้สึกอยากได้ทุกอย่างแต่ต้องได้หนึ่งอย่างอะไรดีอะทุกอย่างอยากได้หมดเลยเหมือนที่ดูในมือถือเลยที่อยากได้ โอ้อันไหนดีอันไหนดีอันไหนดีไวๆหุ้ยอันนี้ก็ได้ค่ะเอานี้ค่ะเอานี้ค่ะ โอ้เอาอันเดิมมาแหละ จริงๆโอเคโอเคไหม จริงค่ะจริงจริงจริงเลยค่ะ กีตาร์ไม่เอาใช่ไหม เออไม่เอาค่ะที่บ้านมีอยู่อันนึงแล้ว งั้นไปไปจ่ายตังค์คิดตังค์กัน ไป เอ้ามีมีไปก่อนจ่ายตังค์ไปดูอย่างอื่นก่อนไหม เผื่ออยากเปลี่ยนใจมันมีของตรงนู้นด้วย มีไฟมีชุดมีชุดด้วยอ่ะ ไหนคะไฟหนูไม่เอาค่ะที่บ้านก็มีแล้วแม่ก็เคยซื้อให้ไปอันเดียวแล้ว <laughs> แล้วชุดล่ะ ที่บ้านยังมีชุดอยู่ไหมซื้อชุดแทนตุ๊กตากันไหมฮะชุดอะ อ๋อชุดเหรอคะไม่เป็นไรค่ะแม่หนูซื้อชุดไว้เยอะไว้แล้ว เดี๋ยวชุดจะคับซะก่อนต้องรีบๆใส่ค่ะเสื้อพวกเนี้ยเราให้เสื้อที่เราซื้อไปแล้วเนี่ย ใส่ให้ อืมคับซะก่อนค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ ฮ่าดีจ้ะอ่ะไปจ่ายตังกันเร็วไป กี่บาทแล้วคะขอคิดตังก่อนสิคะ อืม โอเค เดี๋ยวไปเอาใบเสร็จให้นะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ <laughs> นี่คือ ใบเสร็จค่ะทำไมใบเสร็จใช้กระดาษ เอ สี่ อะคะ อ๋อ พอดีก็เป็นอย่างนี้ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เอาไปค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาไป ใส่ถุงไหมคะ ใส่สิคะ โอเคนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไป หนูไม่อยากใส่ถุงหนูอยากเก็บเอาไว้ถือ ได้ค่ะ อุ๊ยหมดเวลาแล้ว สงสัยคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บาย ได้ตุ๊กตาตัวใหม่อยากเล่นทันที สวยมากเหมือนอุ้งย่า <laughs> ใช่ค่ะ ถ้าใครเคยไปร้านของเล่นหรือว่า ใครเคยมีน้องอยากได้ของเล่นเยอะบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบาย ตุ๊กตาตัวนี้ฉันจะกอดมันทั้งคืนเลย เฮ้ยเวอร์เกินไปละ <laughs> บายค่ะ เฮ้ยชอบตุ๊กตาเหลือเกินเนาะ <laughs> บายค่ะ